ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่วันอาทิตย์นะคะ วันที่สิบห้านะคะมื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะสิบห้าตุลานะคะ น้องสาวนะคะได้โทร มา บอกนะคะเพิ่นสิจับคู่ให้นะคะ แต่ว่าเพิ่นให้ไปแล้วนะคะ ให้วิ่งแปดบนนะคะ ล่างสี่นะคะ วิ่งนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ น้องสาวนะคะ เพิ่นได้มาเว้าเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เพิ่นว่า เมื่อคืนนะคะ คืนวันพระนะคะ เพิ่นฝันว่าเลือดเต็มโตเพิ่นอยู่นะคะ เอฟ ซี นะคะ เลือดเต็มโตนะคะ ไปค้นจักไปงานอีหยังนะคะ ไปงานอีหยังพุ่นนี่เลือดเต็มโตเต็มโตอยู่นะคะ เพิ่นซื้อเลขไว้นะคะ เพิ่นเล่นวิ่งนะคะ วิ่งบนวิ่งล่างนะคะ เพิ่นซื้อไว้แล้วนะคะ ซื้อไปหลายนะคะคันสิบอกไปนะคะ มันหลายนะคะเนาะนะคะคันมากนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่น้องสาวออสเตรเลียให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวเลขที่เฮามักได้นะคะ แล้วก็ ไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ ว่า สำนักใดนะคะ ที่ยังบ่หลุดนะคะก็งวดที่ผ่านมานะคะโอ้ไปอยู่แก่ได้เนาะนะคะ แอดก็บ่ได้เก็บไว้นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ อัน เพิ่นให้มานะคะให้ล่างให้ล่างขึ้นบนให้บนขึ้นล่างนะคะ สลับไปสลับมาอยู่นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวนะคะ ฝันนะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปงานคล้ายๆจักงานอีหยังนะคะ งานอีหยังบ่นี่ มีหมอลำเต็มอยู่นะคะเขาเจ้าตีกันนะคะ ตีกันนะคะ เลือดเต็มตัวเลือดก็มากระจะใส่เพิ่นนะคะ อายุเพิ่นนะคะ อายุเพิ่น แค่ สามสิบแปดปีนะคะสามสิบแปดปีเด้อนะคะนะคะ เพิ่นว่าอายุสามสิบแปดปี ตรงกับตัวที่เพิ่นมักนะคะ เพิ่นซื้อแปดสามแต่ไม่กลับนะคะ เพิ่นซื้อเลขบ่กลับนะคะ ซื้อตรงๆไม่กลับนะคะ เพิ่นอายุสามสิบแปดปีนะคะ เลือดเต็มโตเพิ่นอยู่นะคะ เพิ่นว่าจังได๋ก็ถืกแน่นอนนะพี่นะคะ งวดนี้นะคะ แตกแน่นอนนะคะ เพิ่นเลยไปซื้อไว้นะคะ มื้อเช้านี้นะคะ เพิ่นไปซื้อไว้ เพิ่นซื้อแต่แปดสามแต่ไม่กลับนะคะ ซื้อแต่แปดสามตรงๆไม่กลับนะคะ เอาคันมักนำเพิ่นก็ ซื้อนะคะเนาะคันบ่มักก็คือผ่านกันแล้วกันนะคะ เพิ่นก็ได้มาแบ่งปันนะคะทางช่องนะคะทางช่องก็ได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนคือกันนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางก็มีเขามีหลุดนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นฝันแบบนี้นะคะ อายุสามสิบแปดปีนะคะสามสิบแปดปีเลือดเต็มตัวนะคะนะคะเพิ่นว่า ก็ลองเอาไปเบิ่งเด้อนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้นะคะฝันยาวโพดนะคะแต่ว่าแอด ก็บ่ได้มาเล่าให้ฟังหมดนะคะ แค่ว่าเพิ่นไปงานจักงานหนึ่งนี่นะคะ มี ผู้ชายนะคะ ผู้ชายเพิ่นตีกันนะคะ ตีกันในงานนะคะ หมอลำนี่แหละค่ะ ตีกันเพิ่นว่าเลือดนะคะ เลือดเพิ่นกระตินมาเต็มตนเต็มตัวเพิ่นนะคะ เขาตีกันอยู่ตรงหมองหนึ่ง เพิ่นมาเพิ่นยืนอยู่หมองหนึ่งแต่ว่าเลือดเต็มตัวเพิ่นนะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าจังได๋นะคะ สะดุ้งขึ้นมาจังได๋เพิ่นว่าเลขกับเขาแน่นอนนะคะ เพิ่นว่า หรือสิว่าเอาอายุนะคะ อายุเพิ่นแค่อายุสามสิบแปดปีนะคะน้องสาวนะคะ อายุสามสิบแปดปีอ่ะเพิ่นจับคู่ให้นะคะเนาะเดี๋ยวแอดมาเขียนให้แต่ว่าเพิ่นซื้อแปดสามนะคะแปดสามแปดสามนี่เพิ่นบอกกลับเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะเพิ่นว่าแปดสามย่างเข้าแปดสิบสี่นะคะเพิ่นเลยซื้อซำนี้นะคะสามสิบแปดปี เพิ่นซื้อเลขแปดสามแปดสี่ไม่กลับนะคะเพิ่นซื้อเลขบอกกลับเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ เอามันคือเบี้ยวแต่วันนี้ <laughs> ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเพิ่นให้เพิ่นให้ซื้ออ่ะสี่หกตัวเดียวนะคะ แต่ว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันเด้อค่ะ พี่น้องหกกับเก้าก็เอาอ่ะเป็นสี่เก้าค่ะ นี่นะคะ อันนี้บนนะคะ ซื้อเลขบ่กลับด้วยค่ะ อายุนะคะ อายุของน้องเพิ่นอายุสามสิบแปดปีนะคะ อายุสามสิบแปดปีเด้อค่ะ เอฟ ซี ขันมากนะคะ กับน้องสาวออสเตรเลียกับจัดนะคะขันบ่มักกับเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ มื้ออื่นนี่นะคะ เลขก็ออกแล้วนะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อนะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอให้โชคให้มานกันสุขสุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็สวัสดีค่ะ